รู้จักคำว่าจิตตสัญญาไหมล่ะ
อ๋อ ความจำของจิตเหรอคะ
ความจำของจิตป่ะ ความจำของจิต
หนูมีซีดีของหลวงพ่ออยู่อะค่ะ ที่ว่า200กว่าเรื่องอะที่ท่านเทศน์ หนูก็ฟังอยู่ที่บ้านนะคะ
อืม
มันมีเรื่องอะไรท่านอธิษฐานแล้วก็กดยกเลขทัน
อืม
พอมันก็มันค่อยเข้าใจแล้วก็ค่อยปล่อยวางได้บางเรื่อง
อืม
แต่บางเรื่องก็ยังติดอยู่ในอารมณ์ห่วง ห่วงมาก
อืม
แต่ทุกอย่างเป็นเรื่องผลของกรรมใช่ไหมคะ
ก็เราคงไม่โทษเรื่องกรรม ไปทั้งหมดนะลูก
สิ่งที่เจอแล้วทำให้เรามีความทุกข์ไม่ใช่ตัวของกรรมใช่ไหมคะ
อันนั้นน่ะแน่นอนมันใช่ แต่สิ่งที่เราให้ทำให้เราเป็นทุกข์จริงๆเพราะเราแยกกรรมกับแยกเราไม่ออก
ใช่เจ้าค่ะ
เห็นไหมลูก
เข้าใจเจ้าค่ะ
กรรมเป็นเรื่องปกติ มันเป็นปกติวิสัยที่เราไม่อาจจะเปลี่ยนแล้วก็บังคับการเข้าสู่เราได้ในสิ่งที่เป็นกรรมดีและกรรมชั่ว ยังไงผลของมันก็ต้องเป็นไปตามตรงไปตรงมาอย่างนั้น การหลีกหนีไม่ใช่วิธีที่ถูกต้อง การเข้าไปแก้ไขเปลี่ยนแปลงก็ไม่ใช่วิธีที่เป็นไปได้และจะดีได้ตลอดเวลาก็ไม่ใช่เพราะกรรมไม่ได้มีอยู่อย่างเดียว กรรมมันมีมากจนเรานับไม่ถ้วน ทั้งส่วนดีและส่วนเสียมันล้อมห้อมล้อมเราเหมือนเงาตามตัวมืดตื้อทั้งหมดทั้งมืดทั้งสว่างทั้งมืดทั้งสว่างสลับกันไปสลับกันมาอย่างเนี้ยตลอดเวลาเราไม่มีวินาทีใดเลยที่ตราบใดที่ลมหายใจเรายังคงอยู่ มันจะทำให้กรรมเหล่านี้มันได้หยุดผ่อนเป็นดังใจที่เราต้องการว่าฉันไม่อยากมีกรรมอย่างนี้แล้วฉันไม่อยากอยากจะหนีกรรมส่วนนี้ออกไปเราพูดไปมันไม่สามารถเป็นไปได้เพราะว่าตัวกรรมไม่ได้มีชีวิต ตัวกรรมไม่ได้มีใครเป็นคนให้มันเป็นไปอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนี้ตัวกรรมเป็นตัวผลของเรา เราจะปิดเราจะเปิดมันอยู่ที่ใจเรา เราไม่เกาะในสิ่งที่เกิดผลของกรรมก็ได้ กรรมเหล่านั้นก็จะจบไปเร็ว ก็ได้เช่นว่าเวลามีเรื่องอะไรที่ทำให้เรามันคับแค้นในใจ สิ่งที่เรารู้ว่ามันคงเป็นกรรมของเราอันนี้ใช่แต่ตัวกรรมคือคนที่กำลังให้เกิดผลไม่สบายใจที่อยู่กับเรา ถูกไหมลูกเป็นอย่างนี้แต่เราไม่สามารถที่จะเพ่งว่าเขานั่นแหละเป็นผู้ที่ทำให้เราเดือดร้อน เขาไม่ได้เกี่ยว ความชั่วกับเขามันเป็นกรรมของเขามันเป็นกริยาที่เขาจะต้องรับในสิ่งที่เขาทำของเขาเป็นส่วนของเขาเราเป็นผู้รับความชั่วของเรา เรื่องราวเหล่านี้มันเหมือนกับนิมิตในฝัน อุปมานะลูก เปรียบเทียบว่าถ้าเราฝันร้าย แล้วตื่นมา เรื่องราวเหล่านั้นอาจจะเป็นเรื่องที่น่ากลัว แต่เรื่องจริงมันไม่มี ถูกไหมลูกแต่นิมิตมันบอกว่าวันนี้ เราต้องเจอเรื่องที่ไม่สบายใจ เหมือนกันลูกไอ้ความไม่สบายใจคือผลของกรรมที่เรากำลังเกิด แต่เรื่องราวเหล่านี้มันไม่มีเรื่องจริงแม้แต่เรื่องเดียว อุปมาว่าคนที่อยู่ใกล้เราคนที่พยายามบีบคั้นจิตใจเราคนที่พยายามทำทุกอย่างให้เรารู้สึกมีความทุกข์เดือดร้อนในใจเรา เขาก็เหมือนภาพในความฝัน เป็นเพียงนิมิตบ่งบอกเพื่อแสดงให้เรารับผลของกรรมคือความไม่สบายใจกายไม่สบายใจ การแก้ เราจึงไม่ได้ไปแก้ที่เรื่องราวไม่ได้แก้ตัวบุคคลไม่ใช่แก้ที่เราจะต้องหนีตัวบุคคล เราแก้เรื่องนี้เรื่องนู้นก็มีเราแก้เรื่องนู้นเรื่องนั้นก็มา มันตามแก้ตามล้างตามชำระสะสางมันเป็นภาระที่เรียกว่าไม่จบกิจ การจบกิจคือการยอมรับแล้วก็ปล่อย สิ่งที่เกิดมันเป็นของของมัน มันเป็นปกติที่มันจะต้องเป็นอย่างนี้เรามันไม่มีสิทธิ์จะไปยับยั้งหรือว่าเปลี่ยนแปลงมันได้เพราะ ไอ้นี่มันยังคงอยู่ เรายังอยู่ในแดนกรรมที่ต้องรับอยู่ กาลเวลามันถูกกำหนดอายุไขมันยังคงอยู่ไปเวลาอย่างนี้ แม้นพระพุทธเจ้าสมัยพระชนยังทรงพระชนชีพอยู่แล้วกล่าวพระอรหันต์ทั้งหลายก็เป็นไปตามนี้เท่าๆกัน กับเราเหมือนกัน แต่มันคนละเรื่องก็เท่านั้นถูกไหมลูก แต่ที่ทำไมพระองค์สามารถตั้งอยู่ได้เหล่าพระขีณาสพอยู่ได้ ไม่ใช่พระองค์หนีความทุกข์หรอก แต่พระองค์ไม่สนใจว่าสิ่งที่เป็นทุกข์เป็นของพระองค์ ไม่สนใจว่ากรรมเหล่านั้นมันเกิดจากสิ่งที่เราเคยทำกันมา แล้วมันมีเรื่องจริง แต่เป็นเรื่องของจิตที่เรามันมีความคิดที่เผลอคิดว่าเป็นกูของกูมาก่อน เรื่องนั้นมันจึงเกิดพอมันเกิดปุ๊บมันก็มีความผูกพัน กลายเป็นพยาบาทบ้างละกลายเป็นส่งเสริมสงเคราะห์เราบ้างละมันก็มาเนื่องกับชีวิตของเราต่อเนื่องไปอย่างนี้สลับคนบ้างสลับเรื่องบ้างว่ากันไปว่ากันมาจนฝ่าเราจะหลุดออกจากกายนี้ไปเสีย นั้นเรื่องเหล่านี้ก็เหมือนเราเดี๋ยวหลับฝันตื่นมีเรื่องจบหายพรุ่งนี้หลับฝัน เรื่องในฝันจบหาย เรื่องดีเรื่องชั่วเรื่องร้ายเรื่องสุขเรื่องทุกข์เป็นไปมามากมาย หาใช่เป็นเราเป็นของเราสักนิดในเรื่องเหล่านั้นก็ไม่มี วิธีละ เราก็ละว่า สิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมด ไม่ได้เป็นที่จิต ไม่ได้เป็นที่ตัวเรา แต่เพราะว่าจิตของเรามันมีสภาพจำ มันจึงรับรู้แล้วก็มีกิริยาแสดงออกเมื่อถูกกระทบ แล้วมีผลแห่งกรรมที่ทำให้สิ่งที่กระทบเกิดความรุ่มร้อนกระสับกระส่ายอยู่ในใจ หาความสุขไม่ได้ จิตที่รับรู้นะหาความสุขไม่ได้ แต่ในระหว่างที่มันสุขไม่ได้ เราไม่เกาะสิ่งที่ทำให้ทุกข์นั้นได้ เพราะว่า รู้ผู้รู้ที่ลุ่มลึกอยู่ภายในตัวของจิตเนี่ย มันยกความรู้ของมันอยู่เหนือโลก อยู่เหนือสิ่งที่เป็นธรรมทั้งหลายหมายความว่าไอ้นี่ไม่ใช่เราไม่ใช่เรื่องของเราไม่ใช่ตัวเราเกิดก็เกิดไปช่างหัวมันเป็นอะไรก็เป็นธรรมดาของมันต้องเกิดก็ช่างมันเป็นไร เราไม่มีอารมณ์ใจที่จะนึกกังวลนึกห่วงใยหรือสนใจกับสิ่งที่มันกำลังเกิดที่กำลังบีบคั้นเราไม่ใช่ว่าเราไม่รู้สึกนะลูก มันรู้สึกมาก มันปวดร้าวจิตใจมันทรมานอึดอัดอย่างแสนสาหัสสากรรจ์มีอยู่ หลวงพ่อพระสารีบุตรเคยกล่าวไว้ว่า เราอยู่ด้วยความอึดอัด ทั้งร่างกายทำให้เราอึดอัด ทั้งวิบากทั้งหลายที่ทำให้ทางกายทางวาจาหรือเรากระทบทางใจกระทบทางวาจาของคนอื่นทำให้เรามีแต่ความทุกข์อึดอัด แต่ในความอึดอัดที่กระทบเหล่านี้มันไม่อาจที่จะทำให้จิตผู้รู้เนี่ย ก้าวเข้าไปเปลี่ยนแปลง หรือจะบังคับบัญชาให้เป็นดังใจที่ต้องการ ไม่ยุ่งเลยนะลูก ปล่อยเลย ถูกหนูจะปล่อยมันอย่างหลุดลอยเอาไปไม่มีใจไปห่วงมันเลยได้ก็ต่อเมื่อหนูเห็นว่า เราคือจิต เราคือผู้รู้ที่ลุ่มลึกอยู่ภายในตัวเรา สิ่งที่เกิดขึ้นไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับเราผู้รู้ หรือจิตดวงนี้เลย เป็นเพียงแต่จิตมันมีสภาพที่จำเรื่องราวที่เกิดขึ้นจากการคิดการทำที่ยังมีความรู้ไม่ครบมาก่อน พอมองเห็นไหมลูก ว่า จุดที่เราควรจะนึกและคิดบ่อยๆนะ หนึ่งคือว่าเรื่องราวทั้งหมดหนุนหนีไม่ได้ สิ่งที่เกิดจะเป็นกรรมก็ต้องถือว่ากรรม เป็นสิ่งที่ก่อเกิดขึ้นมาแล้วไม่อาจแก้ไขได้ ไม่ว่าทางใด มีทางเดียวคือจิตไม่ต้องกับสิ่งที่เกิดขึ้นได้ เพราะเป็นสิ่งเดียวที่เราฝืนได้ทำได้ให้อยู่ในสิ่งที่เราต้องการได้ คือตัวของจิตตัวเดียว
ไม่สนใจ ผู้อื่นใช่ไหม
หนึ่งก็เราไม่สนใจในจริยาของใครเพราะจริยาเหล่านั้นเป็นจริยาที่น่าสงสาร เราเองเราก็สงสารเพราะเราอยู่ในดินแดนที่เต็มไปด้วยสภาพบีบคั้นแบบนี้ เขาทุกคนก็อยู่ในสภาพที่ถูกบีบคั้นเหมือนกัน ปล่อยให้เป็นไปตามความจริงที่เขายึดถือเถอะแต่เราไม่ได้ยึดถือ เราไม่ยึดถือเราอยู่กับคนยึดถือนะลูก จำไว้เถอะเราไม่มีความสุขหรอก เขาว่าไม่ดี เราก็เจ็บตัว แต่เราเนี่ย ไม่มีดีแล้วก็ไม่มีไม่ดี แต่เขาบอกไม่ดี เราก็ต้องเจ็บ เพราะว่าเขายึดแต่เราไม่ได้ยึด มันอยู่ยังไงก็เดือดร้อน ค่อยๆคิดไปนะลูกนะ การปฏิบัติเราต้องค่อยๆพิจารณามองแต่สิ่งที่ต้องทำอันดับแรกคือว่า ยอมรับสิ่งเหล่านี้ว่าแก้ไขไม่ได้บังคับไม่ได้ฝืนให้เป็นดังใจที่เราต้องการไม่ได้ไม่ว่ามันจะเป็นกรรมดีหรือกรรมชั่ว ปล่อยมันเลย เรื่องมันจะเกิดก็ปล่อยมันไป เหลือไว้เราเคารพในพระตั้งศีลของเราให้บริสุทธิ์ทำจิตของเราให้สงบใจของเราไว้ มันไม่อาจจะหนีได้ลูกเอ้ยโดยจริตนิสัยเองเนี่ย มันไม่อาจจะ หลีกเรื่องที่บีบคั้นใจได้เลย เพราะว่า เรามันมีใจอาทร เรามีความเมตตาที่อยากจะช่วยให้คนอื่นเขาพ้นความเดือดร้อน ทีนี้คนเราที่เขาได้รับการช่วยเหลือให้เราช่วยเขาแล้วเราตั้งใจช่วยเขาก็ดีเนี่ยเราไม่ได้หวังอะไรจากเขา แต่คนเหล่านี้เขาไม่ได้คิดเหมือนเรา แล้วการช่วยเนี่ยเราไม่ได้เจาะจงกับคนใดเฉพาะ เราก็ให้เผื่อแผ่ทุกคนเหมือนกัน ถ้าเรามีโอกาสให้ได้เราก็ทำให้ทุกคนเนี่ยเราไม่ได้มองคนนั้นต้องเป็นอย่างนี้มากับเราคนนี้เคยเป็นอย่างนี้มากับเราเปล่าเลย เพียงแต่ถ้าเรามีโอกาสทำได้เราก็ทำให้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  แต่ภาระผูกพันเนี่ย มันไม่ได้อยู่ที่เราผูกพันเขา เพราะเราให้เราไม่ได้เอาแต่เขาอะรับเขาเอา เมื่อเขาเอามันก็เหมือนเขากระโดดจับเราเนี่ยคนนั้นจับคนนี้จับคนนี้จับแต่ละคนก็มีแต่อารมณ์ที่ คิดจะประทุษร้าย ถึงจะไม่ตั้งใจประทุษร้ายก็เหมือนประทุษร้าย เพราะเขาอยากได้ เขาหวงแหน เขาเสียดายเขากลัวสูญเสีย ต่างคนก็ต่างกลัวสูญเสีย เขาก็ต้องมีการแข่งแย่งกันบ้างอิจฉาริษยาบ้างประทุษร้ายกันต่อกันบ้างเราอยู่ท่ามกลางเรื่องราวที่เป็นแบบนี้จะเอาอารมณ์ใจยังไง
ก็พยายาม ลงจิตตัวเอง
เนี่ยลูกไอ้ความสงบมันจึงต้อง ให้อยู่กับตัวเองสูง
จิตตัวเองว่า พยายาม คือตามคำสอนของหลวงพ่อนะคะแล้วก็นึกถึงภาพท่าน
เราก็ต้องมันอยู่อย่างเงี้ยลูกมันอยู่ก็ปล่อยเข้าไป ปล่อยไปตามเขาอยากทุกข์ก็ปล่อยให้ทุกข์ไป เราสาวก
ฟังคำสอนมาแค่มันจะอยู่ในใจค่ะ แค่นั้นจะ
เอาอย่างนั้นแหละนะค่อยๆทำไปนะ ทางเดินมีให้เราเดินเพราะว่า ผู้เดินพ้นจากสิ่งเหล่านี้มีเยอะแยะไป
ก็ พยายามเห็น ให้เห็นความจริงให้มากขึ้น พยายามอ่านเยอะๆศึกษาให้มาก เพื่อมาแก้อารมณ์ใจตัวเอง แล้วก็เห็นด้วยตาเนื้อก็คือกราบหลวงปู่ กราบไป3 ครั้งแล้วก็ขึ้นแหงนมองที่ หน้าท่าน ก็จะมีดวงตาซ้อนออกมาจากพระเนตรท่านครึ่งหนึ่ง มองมาที่หนูอะค่ะ หลวงพ่อแป๊บก็บอกว่าเป็นเพราะเรามีท่าน แล้วทีนี้หลังจากนั้นหนูก็พยายามขยี้ตาก็ยังเห็นอยู่ พอกราบไป3 ครั้งอีกทีหนึ่งก็ จะจำภาพนั้นอยู่ในใจตลอดว่าท่านมอง
เราก็มีกันแค่นี้หนูเว้ย
เจ้าค่ะ
ที่เดียวที่เรารู้สึกว่า มีที่พึ่ง มีที่มั่นคงในความรัก เป็นผู้ที่เปลี่ยนไปด้วยเมตตาโดยไม่เอาอะไรจากเราเลย ก็มีแต่อย่างนั้น เราไปเอาของเราไปให้กับใครสิ่งนี้มันไม่เคยได้จากสิ่งนั้นกลับมาสู่เรา มีแต่เรื่อง
ขอบคุณเจ้าค่ะ
เดี๋ยวลูกอยู่ให้มันสงบ ได้ดีเสียดายเองไม่เป็นผู้ชาย ผู้ชายก็ได้บวชสบายแล้ว ไม่ต้อง อยู่ให้มันเจอเรื่องราวไง การเป็นนักบวชคือเรามันห่างจากเวรกรรม คนมันมาถึงเรายาก ถ้าเรายังอยู่กับเขาอย่างเนี้ย มันหนีเขาไม่ได้แล้วลูก
ก็พยายามแผ่เมตตา
เอ้ยโคตมะเกวะ คาถาพระพุทธเจ้าตรัสเองว่าโคตมะเกหิจะอปาทะเกหิเมเมตังเมตัง ทิปาทะเกหิเมจตุปเทหิเมเมตังเมตัง เราก็ทำอย่างนี้ต่อ ทุกคน ไม่ว่าสัตว์คนที่อยู่ที่นี่ที่อยู่แล้วก็ดีที่มาก็ดีที่อยู่ร่วมกันก็ดี เราก็โคตัมมะเกหิจะอปาทะเกหิเมเมตังเมตังเหมือนกัน
เดี๋ยวจะลากลับก่อนนะเจ้าค่ะ
ธนาลูกเดินทางปลอดภัยนะ ให้จิตสงบนะ นาบุญลูกศิระลึกนะ
ทุกอย่างอยู่ที่บุญกับบาปนะเจ้าค่ะ
บุญกับบาปเป็นเรื่องปรุงแต่งที่ไม่ใช่เรา
ก็วันนั้นหนูถามหลวงพ่อ ที่หลวงพ่อนั่งอยู่ข้างล่างหนูมากับพี่สองคนหลวงพ่อบอกว่าโชคดีนะคะเนี่ยคือมีบุญนะที่ได้เข้าว่าปกติหลวงพ่อปิดประตูวันนั้นจำได้ไหมเจ้าคะ มากับพี่สองคนแล้วหนูก็ถามหลวงพ่อว่าหนูมีความทุกข์หนูไม่มีคนงานตอนนี้ทำงานหลวงพ่อก็ตอบแค่ว่าทุกอย่างอยู่ที่บุญกับบาปหนูก็เลยไม่ถามรายละเอียดเลยค่ะ จบแค่นั้น
<laughs> ใช่ ก็ปล่อยมันไปเราทำมายังไงมันก็ได้อย่างนั้นนะ
เจ้าค่ะ
วัฒนาบุญเลย
แล้วเจ้าค่ะ